ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ FC มานะ FC นะนี่ก็รอ
ยังไม่ได้โหลด แอปแปลภาษา แม่งเลิก แต่รุ่นเนี้ยมันสามารถโหลดแอปภาษาได้
FC นะคะมาจากบุรีรัมย์
ค่ะ
เพิ่นมาจากประเทศ
นี่ป้าไทยบ้านเนี่ยเวลาไลฟ์สดเขาจะ
ฮอลแลนด์
อืม
เอาแอปแปลภาษาไปจ่อ
เสือบอกว่ากลัวกินไม่ได้มันเผ็ด
ภาษาอังกฤษจะแปลเป็นภาษาไทย
ก็
โอ้ยฝรั่งนะคะฝรั่งลาว
พอดีมาถึงก็พาเข้าห้องพัก
กินได้
กินเผ็ดกว่า
นะแล้วก็
เสือ
กินเผ็ดกับคนไทย
บอกว่าอยากกินลาบ
กิน
อยากกิน
พริก
ได้
ลาบหมู
น้ำปลาเนี่ย อย่าได้ขาดเนี่ยตำบักหุงต้องมีปลาร้าไม่มี
จ้ะ
นี่
ปลาร้าไม่กิน
อันนี้แจ่วแมงแคง
Oh, dat is veel te heet voor mij.
แจ่วแมงแคงมันจะขึ้นจมูกเหมือนต้นอะไรต้นแมงแคงเหมือนกับไอ้
Alleen pittig.
จ้ะ
เนี่ยไหมแมงแคงนั่นจะหอม
Proeven?
ทานข้าวได้เยอะ
Nee, jij, jij hoeft niet uh, pittig eten.
ชิมดู ก่อน
Proeven.
ชิมดูก่อน
Hij zegt proeven.
เออออยกี่ชิมมือออยกี่ชิมมือจะไง บ่
En gewoon met mijn vinger?
ใช้มือได้ไหมแกถาม
บ้านเปรอใดเลย
กินได้กินได้
ยากัน
เออเมียนเรา
Beetje, beetje tijd deze.
ผักกาด แตงกวาเรามีไหม
Neem beetje Oké.
เออเปรอได้จะ
Gewoon uh, deze kant.
ไง
ทานเลย
Sorry.
เลย
อืม
สดสดๆเลย
จับตานโปร
นี่นี่โอ้ยเอาไว้ลวกผัก
ก็เลยปรังสิโปร
ก็ไม่ลวกเนาะ
เมียนกระดาษติดจูยกดอน
เบอร์พัดลมมวยมวยแอน
ฮะ
ปรัง
เบอร์พัดลมอ่ะเบอร์พัดลมอ่ะ
กระเทียมน่ะกระซีนกระเทียมเนี่ยเขากินเยอะได้แข็งแรง
โอ้มือกระดาษติดจู
Hij, hij knoflook,
อร่อย อร่อยแต่หอมมาก
นี่นี่แอน
knoflook eten, jij die uh, sterk,
เออรึงแล้วอันนี้
นี่เยอะนี่
อืม
sterk, ja?
Oh, maar dat is sterk.
สวัสดี รอบค่ำนะ
Ook hier.
อันนี้
ฮะเอ้ยรอบดึกแล้วไม่ค่ำแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นกระเทียมศรีสะเกษด้วย กระเทียมไทย
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ
อร่อยมากครับ
อืม
ไปกินกับ
นะมี FC เดินทาง
ยังจากละ
ลาบนี่สุดยอดเลย
มาจากต่างประเทศนะฮะ
เออยังจาก
Hij is Aroy.
ฮะ
ครับ
อร่อย โอ้
มาจากเนเธอร์แลนด์นะครับแต่
speak Thai
ตำบักฮ
ส่วนพี่ผู้หญิง
Maar niet nooit, niet,
งก็ถ้า
มาจาก
niet nooit.
ไม่ใส่ปลาร้าก็ไม่
นิดหน่อยนิดหน่อยโอ
บุรีรัมย์นะครับ
กิน
้
ผมนะ
ที่ที่นู่นเขาเรียกอะไรกาลิซีนไหมหรือเรียกอะไร
ไหนอ่าก็เอ่อขนเอ่อ knoflook ภาษาฮอลแลนด์ knoflook
แต่มีอยู่นะ ทางนู้นเขาเขากินของกระเทียมจีนไหม
โนโปร
เอ่อเอ่อ
เสือเองเบอร์เพลิงถึงถ้วยนี่
กีบใหญ่ๆอ่ะ
กินค่ะ
โทรศัพท์
อ่า นั่นแหละมันจะเป็นกระเทียม
อ๋อเมื่อกี้เดินไปตรงมืดไงปิดหน่อยปิดหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากระเทียมโทนมาให้กิน
โอ้โห เดือดร้อนนะ เดือดร้อนนะ
อ้าวไม่รู้เดือดร้อนใครแต่กระเทียมโทน
เดือดร้อนนะ Hij zegt, ik vertaal.
Zo.
กระเทียม โทนเม็ด
Hij zegt,
เท่านี้เลยกระเทียมโทนกีบเดียว
ja, ah, uh, die knoflook, uh, één teen knoflook, niet zo, niet veel teen, maar
พูดแล้วเอามาให้เลยดีกว่า
เอาไปเอา
wanneer je eten, wil krijg probleem
กระเทียมโทน
เพราะจะกินข้าวไงจะกินข้าวพอดีไง
vanavond.
เสือ
ใช่ มันเข้ามันเข้ากับ ลาบ
Weet je nu, jij snapt hè?
เอาเอาไหมเอาเอาอีกไหมคะข้าวข้าวสวยเอาอีกไหม
ใจเย็นๆใจเย็น
กิน
หนูกินไหมครับ
เอาไหม
ไม่หิวแล้วเหรอ
ไม่หิวแล้วกิน
ตัวเล็กไม่
แล้ว
มาแล้ว
หิวแล้ว
เข้าไปหิวแรงไง
ไม่หิว ฮะ
อืม
นั่งรถเหนื่อยก็
จ้าจ้านั่นแหละเธอบอกว่าให้แวะกิน
Deze beetje deze opscheppen, ja?
เนี่ย
เธอแวะบอก ให้แวะ
Moet jij niks eten
เนี่
กินข้าว
daar?
ยเล่โปเฮีย
ก่อนไงเออ
Ja. Oké.
กลัวมาถึง ดึก
Moet jij niks eten daar?
เอาอันนี้นะต้องตัดออก
กลัวมาถึงดึกก็เลยให้แวะกินข้าว
ตัดออก
ทางนู้นก่อน
ก็ กลกระเมงเบียนี่พงยมเมียปลาแต่เอ็นมัน
อืม
บาท
ถมนะ
จ้า
แต่กลกระเมงเบีย
อืม
อืมกดน้องโกนกระหม่อมทมอยู่เนี่ยสวัสดี สวัสดีอม
สวัสดีค่ะ
จ้า อืม
อ่ะ ไอชิบลี
Mm, maar ik, ik lust het wel hoor.
จัดการ เนี่ยแกอย่างนี้แกแกชอบ
อืมอันนี้ก็ นั่งรอต้อนรับ
อืม
FC นั่นแหละนะคะที่เพิ่นเดิน
แล้วแกมาเมือง
ขอโทษนะ
ทางมาจากบุรีรัมย์
แกมาเมืองไทย
ทำให้ต้องรอ
นะ
ดึก
มา
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
มาเมืองไทยบ่อยไหมฮะ
ก็ไม่ตั้งแต่โควิดไม่ได้มาทุกปีจ้ะนะ
อ๋อก็เท่ากับสี่ห้าปีแล้วไม่ได้มา
อ้าวเสือ
ไม่สองปีสอง
เสือ
อ๋อเอาเอามาแล้วรอบหนึ่ง
ปี มาแล้วรอบ
เสือ
อ๋อ
หนึ่งสองปีที่แล้ว
เสือทำไมไม่ทักทายเขาวะ
เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอ
เขาพูดภาษาดัช
ภาษาดัตช์
ซาดัส
ดัชหยา you know
พูดยากมาก
เออพูดยาก
เหรอ
น่าจะยากที่สุดในบรรดากลุ่มภาษาอังกฤษทั้งหมด
ใช่ค่ะถูกต้อง
อืมครับ
ไปเรียนกว่าจะเป็นน่ะเป็นปี เรียนจนหัวงอก
บ้อง บ้องบ้อง
หน่อยเรียนเขาเรียกเรียนจนหัว
พี่
พูด
งอก
พี่พี่พี่สาวกว่าจะ
ยากกว่าเยอรมัน
ใช่
เรียนภาษาดัตช์ได้นะ เป็นปี
ใช่
พี่รู้ว่า
พูดยากกว่าเยอรมัน
ถ้าเราเจอ
หลายเท่า
เรียนไม่จำแต่ว่าถ้าพูดแบบนี้แบบนี้นะจะจำเร็ว
ทุกวัน อ่า
อ่า
อันไหนไม่เข้าใจเราถามว่าอันนี้แปลว่าอะไร
เออฉันพูดถูกไหมอะไร
ค่ะ
เออฉัน
อย่างเงี้ยเนาะ
อ้าว
พูดถูกไหม
อืม
มาแล้ว
แต่ออก
อย่างเงี้ยมันจะจำได้ดีกว่า
มาแล้วลุงช่างเอา
ไอ้ยายา
อ่าลุงช่างนะเอา
นี่กระเทียมมาจาก กระเทียมโทนมาจาก อ่าเขาอะไรนะ
ศรีสะเกษ
เอาเหลียงซานเหรอ
ที่เราไปน่ะไหม
เขาอะไร
อ่าไออุตรดิตถ์น่ะเหรออ๋อ
อ่าอุตรดิตถ์
โอ้
อุตรดิตถ์นะฮะ
เอ่อเอ่ออุตรดิตถ์แกนยัย
Daar ben ik geweest toen ik met de motor bezig rijden.
ยะ อ๋อ
โหพูดยากมาก
โอเค
สงสัยยังไม่ได้กินครับ
แค่ฟังยังมึนเลยอะ
สงสัยไม่ได้กัน
Deze.
พูดไม่ได้
อ่ะลุงลุงอ่ะนี่นี่นี่
Zometeen, ik heb zelf hier
มัน เป็นภาษา ที่
เออจับ โฮ
knoflook hebben, maar ik
อืม
บเตาเฟอแล้วมาโจบเตีย
kan eigenlijk niet
ป้าแต่ว่าเอาง่ายๆโรงเรียน
Wat tegen hebben.
โรงเรียนอ่าเขาเรียกโรงเรียนที่เป็น international ในเมืองไทยเขา
เนี่ยแต่บายกับซ้ายเนี่ยไปแต่ละ
แล้วกระเทียมจีนเราอยู่ไหน
ยังไม่สอนเลย
นั่นนั่นนั่นในภูนะ
อืม
กินบันเก็บ
ครูยัง
ลุง
โอเนี่ยงเลย
คนไทยไม่ค่อยได้ไปอยู่
ใช่ครูก็
ไหน
ครูก็ไม่จ
เจ้าแอบซ่อนไหนกระเทียมจีน
ำเป็นภาษาที่พูด ยาก
Knoflook is heerlijk, maar daar wil er niemand tegen me praten.
อ๋อ บอกไม่ได้เบิร์ดแล้ว ไม่นิดเดียว
เทียมกีบใหญ่นะ
In Thailand iedereen kan eten.
ตอนแรกอะเมื่อตอนเสือเรียนมหาลัยอะ
อ่าลุงจ้างก็เอากระเทียมอุตรดิตถ์มาให้รับประทาน
ตอนเสือเรียนมหาลัยอะเขาเปิดเขา
นี่กระเทียมโทนนี่
เออกระเทียมโทน
เขาเปิดวิชาให้สเขาสอนอยู่นะมีครูคนหนึ่งสอนเสร็จแล้ว
แน่ ยางดอกยางดอก
In Holland,
ยางดอกเนาะ
ตอนแรกอะเรียน กันอยู่ประมาณ
in Holland,
แย่ไปยางดอก
สามสิบคน
เฮีย
uh,
อืม
ไม่ถึงเทอมเลย
garlic uh, big.
เหลือกันหกเจ็ดคน
เออเดี๋ยวนะ
Dat zie
มีใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
หนีหมดเลย
หนีหมด
กระเทียมฮอลแลนด์ใหญ่กว่านี้เหรอ
มีมีไอเขาส่งมาจากจีนนะคิดว่านะ
กระเทียมโทนนะ
กระเทียมโทนลูกใหญ่ๆ
อ๋อ
ขนาดลูกไอ
น่าจะใช่ถ้า
เออ
Andere soort.
อย่างนั้นมาจากจีนแล้วมั้ง
ลูกไอเขาเรียกลูกอะไรที่ใส่ส้มตำลูกขนาดนั้นก็มี
เขา เขาเขาเรียกเขาเรียก
มะเขือเทศ
อ๋อ
ว่าความ
เลย
มะเขือมะเขือ
เผ็ดมันต่างกัน
ต่างกันกลิ่น
มะเขือเปราะ
ใหญ่อย่างนั้นเลย
ต่างกัน
มะเขืออันนั้นบอกหรือ
อ๋
เออ
มะเขือไอ
อ
เออ ประมาณมะเขือก็มีมันมีหลาย
เออเออ
อืมครับครับครับ
รุ่น แต่เผ็ดกลิ่นต่างกัน
อืม
ต่างกันครับ
ครับ
อ๋อ
แต่
มันจะฉุนต่างกัน
นั่นแหละ สู้กระเทียมไทยไม่ได้กระเทียมไทยแพง
ครับ
แพง
อืมค่ะ
กระเทียมไทยแพงมันหอม
หากินยากด้วยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
แต่ไอ้ นู่นมันมันฉุนคนละ
Oh, dit is al uh, gepeld of niet?
อย่าง
Dit is al gepeld of niet?
ฮะ ในน้องนี่
Oh. I don't care.
ไปสิ
นี่มุยเดย์ให้ได้ตรงนี่
แต่น้องกิจังสมลุง
อ๋อ
ไทยรูป
เอา
ลุงลุง
ฮะ
กลับเอาเอากลับฮอลแลนด์ได้ไหม
ลุงเขา
เอาเขินเขินเอา
ลุงเขา
เจอ FC แล้วลุง
ตัวน้อยเขาอยาก
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกับลุงน่ะ
นู่น FC ตัวน้อยอ่ะ
นั่นไงเนี่ยลุง
กระเทียมไทยหากิน
ลุง
เขินอะไร
ยากที่รุ่น
เอากลับฮอลแลนด์ได้ไหมผมถามก่อน
เขินอะไร
ได้ได้
ไม่ต้องเขิน
ลุง
จัดให้เอาเลย
เขาอยากถ่ายรูปกับลุงเขาเขา
ขอบคุณค่ะ
เขาเขินอ่ะ
อยากให้ลุงคุยกับเขาหน่อย
เด็ด
ไม่รอนะ ไม่รอนะ
เออเขา
เออ
เร็วเอาเร็ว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 
เอาแล้วแล้วมาถ่ายรูปแล้ว
มีเส้นใน
เร็วเร็ว
เออแม่ด้วยแม่ด้วยแม่ด้วย
เนี่ยหันไปเลยเออ
มีเส้นใช่ไหม เจ้าเมียนจัง
ไม่ถ่ายเออไม่ถ่ายไม่บังคับไม่บังคับลูกไม่บังคับ
อ๋อ อ๋อ เออ
อืม
อายยัง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากถ่ายค่อยถ่าย
อายยังอาย
เดี๋ยวไปถ่ายหน้าปู่เลย
อืม
เออ
อืม
พรุ่งนี้ค่อยถ่ายหน้าปู่นะครับ
เออ
อืม
คน
อ้า
อ้าว
เอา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 
วอ้าวอ้าวอ้าว
เอาเอาเดี๋ยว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 หันไปหาด้วยอัน
ยืนดีๆยืนดีๆเรารอเก๊กเรารอทำงี้ฮะ
เนี่ย เอ้ยเขิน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 
กดเลย
อ่าอ่า
อ่ะนะพอดี
จะให้คนอิจฉาเล่น
อืม
เออ
นะก็เป็นเป็นคุณ
อ่าก่อนเลยก่อนเลย
เอ่อคุณพี่นะฮะที่
ก่อนคนละข้างเลยเอ้า
ติดต่อมาเนาะนะคะ
แต่
เอ
จ้ะ
เม็ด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 เหงื่อ
โทร
อ
หน่อยนะลุงไปทำงานมาเม็ดเหงื่อหน่อย
มา เอ
ทำงานวันนี้ทำงาน
ลง
ย
ทั้งวัน วันนี้ไปเอา
ทำงานมา
เออ
ขนต้นดาวเรืองทั้งวัน
ไปเอาดอกดาวเรือง ขับรถไปเอาดอกดาวเรืองทั้งวันเลย
ขนขนต้นดาวเรือง
ผมก็ต้องทำงานอยู่
อืม
ทั้งวันวันนี้
เอาเดือดร้อน
ที่ ที่
เอา
เดือดร้อน
ที่
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
แน่
ที่จริง
ไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอ
ที่จริงจะมาตั้งแต่วันที่ที่เราไปศรีสะเกษแล้ว ก็เลยบอกว่าก็เลยบอกให้เขาเลื่อนแล้วกัน
อ๋อ
Ja,
อืมอืมอืม
เออให้เลื่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอมาวันที่วันที่ห้า
สวนกัน เออถ้ามาวันนั้นจะสวนทาง
ถ้า
เออเพราะว่า
กัน
กระเทียมโทนถ้าเอาไปดองไหม
จะได้เจอลุงไง
Dat kan ik.
ดองใช่ไหมครับ
ดองนะแบบ
ไม่ได้นะ
ครับ
ดองก็มี
เอ๊ะ
ครับจะกินทุก
แบบ
ศรีสะเกษเสริมเลยไปนะจะได้
วัน
แพงเตรียมแพง
โรงแรมหลอน
แบ่งไปกินเลยผมยกให้
ไม่ไม่ไม่ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ถ้าชอบ
ถ่ายคลิปลง TikTok ไหม
Oh, deze is lekker.
ที่เมืองไทยมีเยอะ
Die is sterk met bamboe.
ที่
โอ้ย
คน
เมืองไทย
บอกอร่อย
ดูเป็นแสน
เยอะ
มากเลยบุกสิพูดอยู่ชอบอร่อยดูสิ
เลยนะ
อร่อย อร่อย อร่อยอืม
ถ่ายคลิปลง TikTok คนดูเป็นแสนเลยนะ
อร่อยกินเยอะๆ
ถ่ายกับลุงพลน่ะ
โอ้ย
ครับ
เจอหน้าแล้วมันไม่เมื่อกี้
ข้าวเหนียวไม่กินเหรอครับเขากินข้าวเหนียวไหม
หมด
โอ้กินหมด
ข้าวเหนียว
หมด
ไม่กิน
ข้าวเหนียวอะไรมีไหม
ลุง
อย่างเดียวคือ
อ่ะพรุ่งนี้ไม่ได้
ข้าวเหนียว
ลุงเขา
ปลาหมึก
มันไม่ได้อุ่น
เดียวหมด
ข้าวเหนียวหมด
อ๋อ
ไม่ไม่
แล้ว
เขา
มีอยู่แต่มันเป็นข้าว
ได้อุ่น
อย่าถามเลย
เย็น
เขาเย็นนะนะก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยข้าวเหนียวร้อน
นึ่งใหม่ร้อนๆพรุ่งนี้เช้า
อ่า
ๆพรุ่งนี้เช้าเราค่อยนึ่งข้าวเหนียวร้อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หกเราจะนึ่งกระดาวกระ ดาว
Ik heb de hele knoflook.
ฮะ
มักนิดเอา
น้ำเนี่ยลูกข้าวเหนียวตลอดทางเลยเว้ยปั๊มบุกลุกๆเฮ้ยวะ
อ๋อ
เข้าปั๊ม
ไม่มันมีร้านมันมีร้านอาหารแล้วก็มีร้านอเมซอนด้วยไม่เข้า
ล้วงข้าวเหนียวตลอดทาง
เข้าปั๊มไปนั่งไอ้โต๊ะไอ้นั่นไอ้โต๊ะหินอ่อนเขาไปนั่งจกข้าวเหนียวเขาคนมาก็หัวเราะ
เออ
สองคนมาก็หัวเราะ
เออ
แกไม่อายแกเป็นคนที่ไม่
เออเออเออ
ครับ
อาย
เออ
ดีแล้วครับ
อืม
เป็นคนไม่
กินได้ทุกอย่างยกเว้นปลาหมึกอย่างเดียว
ไปอายทำไม มาเมืองไทยสักอย่างอายทำไม
อ๋อ
สยามเมืองยิ้ม
อืม
ปลาหมึกมันเหม็นบ่
Thailand and Smile
ไม่มันเหนียวเหมือนหนังกระติก
มันเหม็น
Thailand Smile
แกว่า
อ่
อยู่แล้ว
มันเหมือนหนัง
า
อ๋อ
กระติก แกเลยไม่กินนอก
อ๋อ
เออ
นั้นฟาดเรียบส้มตำปลาร้าเนี่ย
อ่าอ่า
กินหมด
อืม
ข้าวเหนียวจก
ค่ะ
อ๋อ
ลาบขอให้เป็นสุกกินหมด
อ่าอ่าเผ็ดไหมลาบอ่ะเผ็ดไหมเพราะใส่พริกไม่เยอะ
พรุ่งนี้อยาก
ไม่ไม่เผ็ด
อยากให้แฟนทานข้าวกับอะไร
ไม่เผ็ดเนาะ
เมนูอะไรพิเศษไหม อยากให้
อืมจะเน่งเกิดนะ
สองไทยบ้านทำให้
เออออยเธอออย
อืมรบกวนคลังเลย
ไม่ต้องรบกวนไม่รบกวนครับมาที่นี่ต้อนรับ
เอ๊โมเออ
เดี๋ยวจะให้เขาทำให้นะครับป้าไทยบ้านโชว์ฝีมือ
ใช่
เอาใช่
นะพรุ่งนี้วันนั้นก็พรุ่งนี้กลับกี่โมงครับ
ใคร ใคร
ยัง อย่าเพิ่งไล่สิ
ไม่
ว้า ลุงยังไม่ได้รำเลยนะ
อ้าวเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงถามเวลากลับแล้ว
ไม่พรุ่งนี้กลับกลับสายไหม เพราะว่าผมจะทำก๋วยเตี๋ยวด้วยพรุ่งนี้
เออกินเธอก๋วยเตี๋ยว
อยู่กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
นี่
กลับกี่โมง
โฮก๋วยเตี๋ยว กินมันอม
เด็กสมเด็จปียุบมันเลยนะแต่แต่น้องเด้งแน่งเนา
เออบ้านบ้านบ้าน เออเออ
สองคืน แกจะนอนสอง
โอ
อยากอยู่
บ้านให้ญ่บ้านใหญ่เอ็น
นานๆกว่า
เออเออ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
นี้
เออเมนเมนเมน
อ๋อได้
บ้านใหญ่
เออเออ
อ่า
จะได้กินของอร่อยเยอะๆนะมิสเตอร์จะได้
ปียุบปียุบ ปี
ชอบเมืองไทย
ที่จริงอยากอยู่ให้ถึงวันงาน
ปี
แต่ว่าพอพอดีมีคนมาคุยเรื่องที่
อืม
ครับ
ครับ
เขานัด เรากลัวไปไม่ทันก็เลยจำเป็น
ครับครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ นัดกันเมื่อไหร่
นัดนัดวันที่สิบเอ็ดกลัวเราไป
อ๋อ
อืม
ไม่ทัน
ครับครับ
ที่ไหนครับ
ที่บ้าน
ที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหรอ
ค่ะ
อยู่อยู่อำเภอ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ที่สิบเอ็ดบุรีรัมย์
อะไรครับ
อืม
บางนอกอำเภอโอ้ยอำเภออะไรนะ
อำเภอละหารทรายแล้วก็แม้พงนี่นูอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ละหารทรายอืม อ๋อ
เฉเฉลิมพระเกียรติ
บิดเนี่ยนะแต่
อ๋อ
บ้านแฟนมืด
อ่า
แฟนมืดก็อยู่เฉลิมพระเกียรติ
ครับ
เฉลิมพระเกียรติเอ่อ
เจ้าเกิดเจ้าเกิดเนอะเฉลิมพระเกียรติ
บ้านอะไรเนาะชื่อบ้านอะไรเนาะบ้านอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อืม
เราก็ยังไม่เคยไปด้วยสักทีแอนเคยไปไม่ใช่เหรอจำได้ไหม
พริกเฮ้ย
อยู่ติดกับติดกับพนมรุ้งเลย
พริกเฮ้ย สระกี
อ้าวไม่ใช่อยู่บ้านเดียวกันบ่นี่นี่
นะอยู่ตีนเขาเลย อยู่ตีนเขาใกล้ๆตีนเขา พนมรุ้ง
นั่น
พนมรุ้งพนมรุ้ง
นั่น
ไม่ใช่บ้านอะไรนะ
พนมรุ้งก็ใกล้ๆพวกนั่นแหละพวก
คน ใครหน่อยตุกใครหน่อย
เออ
ถาวรตำบลถาวร
อยู่ทาวรยาย
อืม
ยายแย้มยายคำพวกเอ่อนางรองเอ่อตะโกเนี่ย
มืด เขาอยู่กับไผเนี่ยเสียงผู้หญิงเนี่ย
เปิด TikTok
ก็ไอเมียเมียเขาอยู่บ้านไหน โคก
โคกศรีละคร
โอ้
โคกศรีละพร
ใกล้กันไหม
Ik heb genoeg hoor.
อ๋อใกล้กัน
โคกศรีละคร
ใช่
อ๋อ
ครับอ่า
วัด
Lekker
พอดี FC เข้ามาเนี่ย
อ้าวนะฮะ
โอเค that อีก
ไม่ใช่นับ
เอีย
เขาบอกอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเหมือนกัน
ไปนับมาเป็นญาติกันบ่
Oh, de knoflook is
บางโอนกันเนี่ยตะกอบ่หรอกเรา เนาะ
allemaal lekker man.
อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อยู่บ้านไหนครับ
Heel heet.
ตาย
น้องบ้าน
เออเบอร์ซอ
แล้ว
น้องหินตำบลถาวรจ้ะ
ก็ขับขับโชว์ขับเด้อ
บ้านหนองหินตำบลถาวร
ได้นะ
น้อยบางพักผ่อนก็เดินตามแบบนี้
อ่านะฮะ
Er zit veel meer
เลย
อ่า อยู่ใกล้กันถ้าว่า
smaak aan
อืมอ่ะ
เฉลิมพระเกียรติอ่าโอเค
นะเดี๋ยวเราก็เออ
ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ
จำไว้องค์ปูเองจำ
ต้อนรับ FC นะฮะจนกว่า
ตอนดึก
ตัวไว้
FC มาเนาะ
นะครับ
ตามพฤกตะบานโน
อ่ะจ้ะ
ไว้องค์ปู
เออจะพรวมมัน
บา
ออยชุดนะ
มงพรวมมันมง
สบาส
พร้อมกี่โมง
ก็จักแล้วสิตื่นจากโมงแล้วเมื่อยปะนี่
เออ ก็อยู่ที่เจ้าภาพ
ก็
คือ
สายๆก็ได้ครับ
นะ
พักผ่อนให้เต็มที่ไป
สายๆก็ได้เนาะ
สาย
ก่อน
จ้
สะดวกกัน
ก็ได้
า
อ่า
ทุกคน
ก็คือ
ตื่นตอนไหน
จะได้
อยากให้เจ้าภาพ
ก็ได้
เอาง่ายๆง่าย
นะนอนพักผ่อน
ๆอะไรจะได้ง่าย
ครับ
ใช่
จ้า เออบะพรวมกับรับ
ๆจ้า
โอ้ยเนียงหวานจ้ะ
ถ้าถ้าจะให้ดีก็จะเป็นเวลา
อืม
โอ้ยมันมัน
ถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ดีก็เก้าโมงค่ะ
ง่าย
เออนะ
มันจะดีเก้า
นี่ทุ่มสองทุ่มยังลำเลยอย่าบอกให้ดี
ค่ะเก้าโมง เก้าโมงเช้ามันจะดีกว่าเก้านะคะ
ยม ยมออยเจเปียชุดสีเหลืองเขียวประทุงเขียวเด้อสบายเขียว
แหมทุ่มสองทุ่มสามทุ่มยังฉันยังลำอยู่เลยเฮ้ยนี่
เริ่มสะดวก
อืม
เก้าโมง
ก็เอ่อเหลืองเจริญรุ่งเรือง
แหม
จ้า
เขียวเหนียวซับ
เพราะว่าวันนี้เขาจะ
นะฮะพรุ่งนี้
พยาพยา
มาลำ
ก็จะมีรำ
ดีนะพยา
เพราะว่าเขาจะมา
ถ้า
แก้บนให้กับ
จะ
ลำวันนี้แต่เขา
ทาง
ทำอะไรให้ง่าย
ไม่ทัน
นะเจ้าภาพนะที่เดินทาง
เออพยาดีนะยาชี
ชีวิตจะได้
มาครั้งนี้
ปาก
ง่ายๆ
ด้วยนะฮะ FC นะฮะ
หวาน
อืม
อ่านะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่
เมื่อกี้มันขึ้นไปบ้านเนี่ย
วิ่ง
รับชม
นี่มันยาย
โทรตามก็นึกว่า
เสื้อพาไปนะครับ
ยายบรอนยายคลังนะ
โทรหา
นะ
ไว้แต่จะจะมัน
อืมได้แต่คะเนี่ย
วันนี้พี่เสือ
ปรับปรุง
พงผัก
ก็คงจะเหนื่อย
หน่อยนะโทรไปหา
เออเมียนโอยเต
น่าดูนะฮะ
โทรไปแล้วไม่รับโทรศัพท์
โทรศัพท์ไอ้กระดิ่ง
เสือเสือปรับ
พอดี
มัน
เสือลงคลิปไปเยอะพอ
เลยนะครับ บาทบาทบาท
ขีดอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่ไม่ให้ไม่มีเสียงล่ะ
มัน
กระโดด